ลองดูว่าจะให้ปิด
เหรอ
ทุกครั้งเลยที่ผมเปิดเน็ตแล้วจะเข้า Google
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จีจะพา ทอดไข่ใส่ชะอมนะคะเนาะ นั่นแหละเดี๋ยวแม่จีจะพาทอดไข่ใส่ชะอมเนาะเดี๋ยวแม่จีจะ เด็ดผักชะอมก่อนนะคะ เอาลูกเด็ดสิแล้วใครจะถือกล้องแล้วถ้าเกิดว่า
เอาไกลตัดเลยนะ
หาเอากรรไกรตัดเลยเหรอ
อ้าวยังไงอ่ะ
อ๋อไม่ได้ใช้มือเด็ดหรอกเหรอ
ใช้มือเด็ดก็ได้
ใช้มือเด็ดเถอะ
แต่มันยังไม่ได้ล้างนะ
ลูกจ๋า ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราไปล้างเอาทีหลังเอากรรไกรออกทำไม วันนี้เราก็กินฝีมือ ลูกชายนะคะวันนี้จะกินฝีมือลูกชายแล้วเรามาจิ้มกับอะไรอะลูกน้ำพริกกะปิลูกก็ไม่กินกะปิด้วย
ก็ซอสพริกไง
ซอสพริกเหรอ
อืม
ไม่ต้องเอาอันแก่นะลูก ทุกครั้งลูกเอาไหมนะอันแก่เอาหมดเลยไม่จะกินด้วยวันนี้
อ๋อ
ทำหมดเลยนะ
ทุกครั้งผมใช้กรรไกรตัดนะ ก็คือตัด
เลยไม่รู้ว่าอันไหนแก่หรือไม่แก่ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเราใช้กรรไกรตัดเราก็จะไม่รู้ว่าอันไหนแก่หรือไม่แก่ อันไหนแก่อันไหนอ่อน แล้วก็ รำคาญฝนนี่ด้วยไงจะไปไหนไม่ได้หรอกได้อยู่แค่นี้ลูกได้อะไรมาก็เอาแค่นั้นแหละ เลยไม่ได้ไปตลาดกับลูกเลยวันนี้ ดึง แม่ว่าดึงอันนี้มาดีกว่าไหม
อะไรเหรอ
อันนี้เอาไปเนี่ย นั่นแหละ ขยับมาทางนี้ เดี๋ยวจะกินกับลูกนี่แหละอาศัยกินกับลูกนี่แหละ แล้วจะใส่ อะไรอีกไหมอะ
ก็ใส่ซีอิ๊วไง
ซีอิ๊วขาวใช่ไหม
ใช่
ฝนตกแบบนี้กินอะไรก็กินไปเถอะเนาะ ค่อยๆนะลูกค่อยๆ
อืม ใส่เยอะไหมอ่ะ
ใส่หมดเลยไม่จะกินด้วยแม่ก็บอกเรา
อืม
ผักชี อะไรนะ
อืม
หอมแดงอะไรใส่ไหม
ไม่
ไม่ใส่หรอ
ไม่ใส่
ต้องถามพ่อครัวนะคะพ่อครัวก็จะทำให้กิน ว่าจะใส่อะไรบ้างไหม อันแก่ก็ไม่ต้องเอาไงลูก
เอาแต่ใบมัน
เสร็จแล้วเอาไปทิ้ง แยกขยะไปเลยทิ้งข้างนอก ทิ้งในหลุมในนั่นนะเดี๋ยวแม่จะเป็นคนไปทิ้งเองหรอก จะมาปะปนกับขยะอันนี้ไม่ได้หรอกขยะเราต้อง แยก ไม่งั้น
อืม
เต็มที่เก็บขยะที่ทิ้งขยะไม่เหลือ
อืมแม่
แล้วก็เป็นอะไรนะเขาเรียก เอายอดตรงนั้นน่ะมันก็อ่อนอยู่นะลูก
อืม
ใช้ได้ใช้ได้
ก็แม่บอกว่าแม่อ่อนแก่ไง
ไม่แก่หรอก
แม่
หืม
จริงๆแล้วอัดแค่นี้ก็พอนะแล้วก็ข้ามมันได้เลยอ่ะ
ค่ะ และผักก็ล้างมาเรียบร้อยแล้ว ลูกชายก็ จัดการเลยทีนี้เอาใส่อีก
เปลือกไข่
เปลือกเหรอ
อืม
ฝีมือลูกชายนะคะวันนี้จะได้กินฝีมือลูกชายแล้ว ทอดไข่ใส่ ชะอมนะคะทอดไข่ใส่ชะอมเนาะเขาก็ไม่ใส่อะไรนะนอกจากชะอมแล้วไข่แล้วก็อะไรอีกก็นะลูก ซีอิ๊วขาวเหรอ
ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว
ผักก็ล้างเรียบร้อย อ้าวได้แล้ว ก็เอาไข่ลงเลยนะลูกร้อนน้ำมันร้อนแล้ว
แม่มาฝั่งนี้นี่ ผมจะได้ทอดได้
อ๋อ
ต้มชาด้วยอย่างเดียว น้ำชาไม่มี
น้ำมันร้อนแล้วก็ลงเลย ลงเลยลูกน้ำมันร้อนแล้ว
มันร้อน
วันนี้จะเน้นผักหน่อยนะคะ ไม่ได้เน้นไข่นะวันนี้เน้นผักชะอมนะคะเอาใส่ซะในลูกที่เหลือน่ะ
อืม
อ่ะตะหลิวเราไม่เอามา
ใส่ทัพพีเอา
เอาเพียว
อืม
วันนี้กินฝีมือลูกแล้วกัน ลูกเบาไฟไปหรือเปล่า
ก็เบาก็แหละเดี๋ยวข้างล่างมันจะไหม้ไง
อ๋อ
เนี่ยเริ่มไหม้แล้วเนี่ย
ก็กลับสิครับถ้ามันไหม้ก็
ก็ข้างล่างมันยังไม่แน่น ไม่งั้นมันพลิกแล้วมันจะไม่เป็นแผ่น
เอาเหรอ ถ้าเอาตะหลิวมานะเป็นแผ่นอยู่ดอกลูก
ว่ามันชอบใช้ทัพพี
โอ้โหพ่อครัวเรา เปิดไฟอีกสักหน่อยสิลูก
เปิดแล้วเร่งแล้ว
เอาไปข้างในเลย
ฉันนึกว่าเสร็จสับใช่ไหมเนี่ย
เสร็จแล้วล่ะ
แล้วกลับอีกด้านสิลูก
อืมเสร็จแล้วล่ะแม่
กลับอีกด้านนึงกลับอีกด้านนึง เป็นว่าเรียบร้อย เอาออกสิเอาผ้าพีออกก็ได้ ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีกับแม่จี ชาแนลนะคะนะ ขอบคุณค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ